สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเด้อจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 27 เดือน 7 2565 กับแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาของงวดก่อนจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 25เนาะจ้ากราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าจอยให้หา6ลูดเนาะจ้าผลออก390192หลุดเนาะจ้าแนวทางใดหลุดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้เนาะจ้าก็มาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดหม่องใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าค่ะบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้จ้าจอยให้เด่นอยู่ที่5และ8 5มี53 54 55 56 50 59 83 84 85 86 80 82จ้า82สำหรับ3ตัวมี356 356 583 583 582 582 836 980 980 084 084 468 864จ้ะ8 846เนาะจ้ะเอาตัวเดียวกันจ้ะกลับมากลับไป สำหรับสูตร2ตัวแล้วก็สูตร3ตัวเนาะจ้าถ้ามี6หรือว่า9นำท้ายเนาะจ้ากะถ้านำไปเป็นแนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกลับหัวเนาะจ้า6กับ9เนาะจ้า6กับ9นี่คือตัวอันตรายของแนวทางทุกๆแนวทางเลยจ้า6กับ9เนาะจ้ามักสิตีลังกาหากันบ่อยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้แล้วก็กลับหัวได้เนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัว084 582 356 83 85 82 53 56 59สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้กะประมาณนี้เลยเนาะจ้าตามนี้เลยจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า